สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr นะครับผมถ้าสมมติว่าไมค์มีเสียงลมเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีใช้ไมค์หูฟังแล้วก็เปิดพัดลมอยู่นะครับเสียงมันเลยจะค่อนข้างอู้อี้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะแก้ไขให้ละกัน วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ กิลด์วอร์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ผมก็ขอบอกกับท่านผู้ชมก่อนละกันว่า ในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะลงคลิปแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีตารางลงคลิปให้ซึ่งตารางลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงอธิบายไว้ในวันพรุ่งนี้ให้นะครับแต่ว่า อาทิตย์นี้เนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มใช้ตารางลงคลิปที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับรวมถึง live stream ด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าอยากจริงจังกับการทำ YouTube มากขึ้นนะครับพอดียอดวิวตกอะไรประมาณนี้ มาเข้าเรื่องของเรากันก่อนดีกว่านะครับ กิลด์วอร์ นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ที่ทางตัวเกมเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วกันเท่าที่ผมรู้แล้วก็ข้อมูลที่ผมมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากก็ต้องขอโทษด้วยละครับโอเคนะครับมาเมื่อกี้ผมลิ้นพันต้องขอโทษด้วยนะครับพูดเร็วไปหน่อยนะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของ กิลด์วอร์ เนี่ยนะครับจะมีกิลด์จากฝ่ายตรงข้ามนะครับ เป็นการสุ่มนะคือเราจะสุ่มนะครับว่าเราจะเจอกิลด์ไหนนะครับแล้วเราก็ต้องโจมตีเขานะซึ่ง ในกิลด์ของเราเนี่ยนะครับสามารถจัดทีมได้นะครับทั้งหมดผมขอเรียกว่าเป็นป้อมปราการแล้วกันนะครับมีสามป้อมปราการนะป้อมปราการแรกนะครับเป็นมูลนะฮะ มูลเนี่ยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเอาไว้ตัวเอาเป็นแบบเป็นป้อมเอาไว้ล่อตีเฉยๆหรือไม่ก็เป็นแบบเป็นด่านนะครับให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มาโจมตีนะครับก่อนจะถึงไอ้ป้อมใหญ่สุดก็คือบาวนะครับ ส่วนป้อมที่สองนะครับเป็นป้อมระดับกลางนะครับก็คือเป็นป้อมที่เอาไว้ป้องกันป้อมใหญ่ก็คือป้อมบาวเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะน่าจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นป้อมมูลเนี่ยนะครับ เราคือฝ่ายตรงข้ามสามารถตีป้อมมูลได้ก่อนเลยนะถ้าสมมติว่าเปิดกิลด์วอร์มาเนี่ยแต่ว่าเขาจะไม่สามารถตีโคนี่กับบาวได้นะครับการที่เขาจะตีป้อมโคนี่กับบาวได้เนี่ยเขาจะต้องจัดการป้อมปราการมูลทั้งหมดออกก่อนนะครับ พอจัดการได้หมดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาโจมตีป้อมปราการโคนี่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมี ในส่วนของป้อมปราการบาวอยู่นะครับก็ยังไม่สามารถโจมตีได้นะครับจะต้องโจมตีป้อมโคนี่ปราการตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าไปโจมตีป้อมใหญ่ได้นะครับถ้าสมมติว่าโดนโจมตีจนหมดเลยเนี่ย ก็จะแพ้ไปนะครับอ่ะเมื่อกี้เป็นฝั่งของเรามาดูฝ่ายตรงข้ามกันบ้างนะครับฝ่ายตรงข้ามตอนนี้ผมตีชนะหมดแล้วนะทีมกิลนี้นะครับแพ้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะเนื่องจากตอนนี้มีทีมเอ่อเขาเรียกว่าคนในทีมเนี่ยก็ทำการโจมตีกันหมดแล้วผมก็ช่วยจัดการป้อมโคนี่นี้จนหมดนะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็ไปโจมตีป้อมเบาตอนนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องใช้ความร่วมมือกันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะใช้กฎเดียวกันกับที่ผมพูดเมื่อกี้แหละก็คือเราต้องจัดการป้อมปราการมูลก่อนถึงจะไปจัดการป้อมปราการโคนี่ได้แล้วจากนั้นป้อมสุดท้ายก็คือป้อมบาวนะครับถึงจะชนะนะ เราสามารถดูโพลตรงนี้ได้นะครับ เป็นในส่วนของว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ใครทำแต้มได้เยอะกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ดูได้จากตรงนี้นะครับ ผมอยู่อันดับสี่นะฮะ คุณยศพัฒน์หรือเปล่า ต้องถ้าถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็อันดับที่หนึ่งนะครับ ทำแต้มไปได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแต้มเลยนะครับ ผมคงจะไม่ได้เอ่อทำการโจมตีกิลด์ฝ่ายตรงข้ามให้ดู เพราะว่าผมโจมตีไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ แต่ว่าใน live stream ก่อนหน้านี้ผมโจมตีเอาไว้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ากิลด์นี้ เอ้ยไม่ใช่ กิลด์วอร์เนี่ยใช้ระบบต่อสู้ระบบการโจมตีเป็นยังไงนะครับ สามารถไปดู live stream ก่อนหน้านี้ได้ที่ผมไลฟ์ไปนะครับ มาดูจุดแลกเปลี่ยนกันก่อนแล้วกันนะครับ จุดแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือจากกิลด์แล้วก็ใช้เพชรล้วนๆนะครับ จากกิลด์เนี่ยมันจะแตกต่างก็คือจะมีแต้มเป็นดาวห้าแฉกนะครับ แล้วมีรูป G ตัวกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยอันนี้คือได้จากกิลด์วอร์นะครับ จากการตีกิลด์นั่นเองนะ guild raid ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะสามารถรับไอเหลืองๆนี่ได้ไหมนะครับ น่าจะได้นะ guild raid นะหมายถึง guild raid นะครับ แต่กิลด์วอร์เนี่ยน่าจะได้ไอแต้มเหลืองๆนี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ สี่ อย่างที่ค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ นั่นก็คืออันแรกเนี่ยเป็น Hyper เรียวนาดอันนี้คุ้มจริง แล้วก็ Ultra เรียวนาดอันนี้ก็คุ้มมากนะครับ แล้วก็หีบนี้ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหีบธรรมดากากๆแต่มาดูครับ มีมูลผีจีน บอสเคก็มีนะครับ และที่สำคัญนะ มีมูลดุริยางค์ด้วยนะครับ ตัวสามัญประจำบ้านนะ แถมยังมีบาวตัวตลกแถมมาให้อีกก็คือแบบมีแต่ Ranger ดีๆทั้งนั้น แต่ว่าก็พ่วงมาด้วย Ranger กากๆเหมือนกัน เช่นเจม ฮันซัลลี่ บราวโคนี่มูน อะไรประมาณนี้มันมี Ranger ที่แบบว่านอก raid แบบตัวกากๆเต็มไปหมดนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะตัวที่ใช้งานได้จริงๆก็มีแค่ สามสี่ ตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุ้มเหมือนกันก็คือตั๋วกาชานั่นเองนะครับ ก็คือเดือนละห้าครั้งก็คือเดือนละห้าตั๋วก็คือสุ่มได้หนึ่งรอบถูกไหม ก็จะใช้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน คูณห้าไปแล้วก็สามคูณห้าไปก็ดูเอาเลย ก็ลองไปคูณเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องใช้กี่แร่กี่เพชรนะครับผม กี่ดาวด้วย เออไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ส่วนเพชรนะครับ คุ้มสุดก็มีแค่ซูเปอร์เรียวนาแปดดาว แค่นั้นจริงๆ ไม่ต้องไปแลกอย่างอื่นนะครับ ไม่คุ้ม ถ้าพูดแล้วงงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีลิ้นพันแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับ สมองคำนวณไม่ทันอะไรประมาณนี้ คือคลิปนี้ถ้างงเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะพยายามตัดต่อนะครับ ให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นละกันนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่สบายแล้วแบบสมองผมมันคำนวณการพูดไม่ถูกอะ่ะ เข้าใจไหม คือแบบมันเหมือนมันจะพูดพูดผิดผิดถูกถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีแบบไม่สบายจริงๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกด้วยนะครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนละกัน see you again goodbye ครับ